ยิงเปิดแมปให้ เห็นปะ อย่าตายมาอย่าตาย หิวไม่ได้หิวไม่ไหวแล้ว เต็มเริ่มใหม่ ไม่ตายไม่ตายหิวอยู่ แจ็คแมวสวัสดีค่ะตอนนี้เล่นArtesia สามารถเล่น damage ได้แล้วก็เป็น support ได้ด้วย ด้วย skill 3ของเขาจะสามารถเปลี่ยนโหมดได้ว่าจะทำ damage หรือจะทำ heal ซึ่งถ้าทำ damage ก็เป็นตัวที่ damage รุนแรงและต่อเนื่องมากๆส่วนถ้าเป็นการ heal ก็ heal ได้ต่อเนื่องแล้วก็ heal ได้เรื่อยๆ เนี่ยเปลี่ยนเลนเลย
อ๋อเอนโดนี่เมียมึงเหรอ
เอนโดเนี่ยไม่มีเอนโด ถ้าพีเดกระโดดใส่ลานี่ลามันจะ skill 1ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
แต่เราเห็นหมดเลยนะเนี่ย โอ้ย แอบนี่ว่าอีแอบลูกอีแอบ
หมาอยู่ในเนี้ยเพื่อน
โอ้ เดินโคตร slow เลย
เอาวะ
นี่แล้วก็ฮิวปุ๊บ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 
ร่างหายหนึ่งแล้วเพื่อนหมากับ
เต็มเลือดเต็ม นี่ไงเบ๊ มานาพอไหมนะ
ตีเลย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 
เฮ้ย
เออ
ไหวปะวะไอ้เหี้ยเต่าเอ้ยกบ
มีตัววาร์ปมาไม่เกี่ยว
กลายเป็นเขียดแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยตอนฮิวอะใช้มานาน้อยด้วยนะใช้แค่ครึ่งเดียวเอง
กูกลายเป็นเขียดแล้ว
มานาหมด
ยิงมัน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 
มานาไม่มี
I will without hesitation.
โอ้มานาหมด เออโดนแล้ว โอ้ยต้นไม้ขึ้น
I will without hesitation.
อุบาทอะต้นไม้ขึ้นพอดีอะ ติดคลิปอีก ทุเรศว่ะ แบ็กมิดเข้าป่า
อ๋อรีมาเพื่อน
เนี่ย ใจเย็นนะมะนาวไม่
Without hesitation. That dress is not appropriate for this festival. Either you address me correctly,
ได้บูทละ มีอันตีนะ
โอเคโอเค
Follow me for the feast. Celebrate
ว้ายโดน
Of course.
เนี่ยข้อเสียใหญ่ๆคือมันฮิวตัวเองไม่ได้อะตอนเนี้ยแค่นั้นแหละ แต่มันฮิวคนอื่นได้
หมาอยู่ในนี้เพื่อน
เอ้ยลาวอดลาวอด
ข้างบนไล่มาหน่อยได้ปะ
เออไล่ไล่ไล่ไปเลยไล่ไปเลยเดี๋ยวตามฮิวที่หลัง
Follow me for the feast. I should never have
เอ้ย ช่วยด้วย
ไม่ตายไม่ตายวิ่งไปวิ่งไปอย่างเดียว
I agree with your decision.
เร็ว
ตายว่ะ
ตายมันเดินเร็ว
นานล่อไปเถอะเพื่อน
ระวังนะเยอะเยอะเยอะระวัง
Celebrate the day. I agree with your decision, friend.
เอาหมูบนเนี่ยนะ
โอ้ย
เดี๋ยววาง
โดนว่ะ โดนว่ะ
Celebrate the day. Either you address me correctly, or I'll show you through my. I agree with your
ออกมากันหมดเลยเว้ย
เนี่ยกดรีมัน
I will without hesitation. I agree with your decision, friend. Celebrate the day.
ตอนนี้จะเป็นซับเราจะออกของ ฮิว ออกของซับ
Of course. That ability is not ready.
เฮ้ย
เรียเอาอะไรหน่อยก็ได้เพื่อน
ต้องอันติต้องอันติ
That ability is not
โอ้โหกำการสตันนี่
โอ้กระโดดใส่ไล่ก็ได้
I will without
ไปไหนละ นู้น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  ยิงเปิดแมปให้
Follow me for the feast.
เห็นปะ เอ้ามันไม่มีเกิดเหรอ
I agree with your decision, friend. Either you address me correctly, or I'll show you
ยิงเปิดแบบหน่อย
แวบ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 นี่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 เปิดแล้ว
What did you say?
โอ้โอ้โอ้
แม่ไอ้เหี้ย
Follow me for the feast.
ฮิวให้ใช่ไหมเออเลือดเต็มตลอดเฮ้ยมานาหมดแล้ววะ
Of course.
ขนาดออกแหวนรีมานามันเนี่ย
เฮ้ยมีวอล์กว่ะ
I agree with your decision, friend.
โดนหน่อยแล้ว
กลับก่อนนะกลับก่อนนะมานาไม่มีเลยอะ มานาเหลือ40โอ้โดนยิง
Like taking candy from a baby.
โอ้ระวังตายนะ
ไอ้เหี้ยแบงค์มิดเดินมาอีกสัตว์
เอาตายเหรอ มาไม่ทันว่ะ
เออ แม่งแบงค์มิดเดินมาพอดีจบเลย
I will without hesitation. Celebrate the day. Follow me for the feast. I will without hesitation.
มีไอ้โดนซับนะ เรากลัวเลือดลดเราก็ยิงเลยยิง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 
Follow me for the feast.
ไม่เกิด
เออเออฮิวให้อยู่ฮิวเออ เลิศ
มาเรื่อยๆอ่ะ
I agree with your decision, friend.
มี support ฮิวเลือดเนี่ย
I agree with your decision, friend.
นี่แหละ ถ้าเรื่องการฮิวก็ตัวเนี้ยน่าจะโหด
ต่อเป้าต่อเป้าดันต่อเป้าเพื่อน
โหดสุด
I agree with your
ถ้ามันไม่ตายก่อนนะมันก็ฮิวเพื่อนได้ตลอด
อ่าไม่ออก
วิเศษไม่อยู่อะใช่
ขอกบก่อน จริงออเรื่อยๆเขาจะได้ไม่ฟัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้ายว้ายช่วยด้วย โดนก่อนเลยอ่ะ
ยิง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 
ทำผลงานวิธีเกินโดนก่อนเลยว่า
โอ้ยแม่งติดกู
ถอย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 
เยไม่อยู่ไง
เออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่รอดละ
Decision, friend. Celebrate the day.
เต็มเริ่มใหม่
I agree with your decision, friend.
โอ้ยเหี้ย
เออกำลังฮิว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 กำลังว้าย
ไอ้เหี้ย
Ability is not ready.
ติดคูณโถเอ๋ย ถ้าไม่คูณไม่ตายนะเมื่อกี้
เพื่อนกูมาแล้ว เก่งกว่าเพื่อนกูเนี่ยแหละ
Hesitation. Follow me for the feast. Ability is not ready.
โอ้โห
Like taking candy from a baby. That ability is not ready.
ยิงเลยหัวแตก
ฮิวไม่ทันมันแรงเกินอ่ะ
อึดอะอึดจัดอะ
I agree with your decision, friend.
อย่าตายมาอย่าตายอ้าว ฮิวไม่ทันฮิวไม่ไหวแล้ว เออ ยิง ปุ้ง เอื้อ โดนตัน
ไอ้เหี้ย
damage หนักเกินอ่ะ
ลงไหมอ่ะมันเอากูลงไหมอ่ะเพื่อนนี่
Celebrate the day.
วิเล่เกิดแล้วเดี๋ยวคอยอยู่หลังนะ
อืม
จะได้ฮิวให้ ไม่ตายไม่ตายฮิวอยู่ เออ โอ้ฮิวไม่ไหวว่ะ
I agree with your decision, friend.